รายการเด็กแคมป์ค่ายแห่งาในแคมป์มือใหม่หัดแคมป์ราชบุรีตอนจบกันค่ะหลังจากตอนที่แล้วเบรเตอร์และน้ำมนต์แคมเปอร์สของเราทบทวนทักษะการใช้เงื่อนเชือกที่แม้จะเคยฝึกมาหลายค่ายแต่ก็มีลืมๆืมกันไปบ้างนะคะพอต้องมาใช้อีกครั้งหนึ่งในการกางเต็นท์ก็เลยต้องทดสอบกันหน่อยด้วยการจำลองสถานการณ์ฝนตกหนักในป่าเพื่อดูว่าเต็นท์ที่ทั้งสองคนกางนั้นจะรอดจากพายุฝนหรือไม่ ติดตามในอีพีนี้กันต่อค่ะสวัสดีค่ะขอ,อบคุณสชแนลดเดเ็กค่ะวันนี้นะคพวกเราก็มาอยู่กันที่จังหวัดราชบุรีค่ะวันนี้เราได้อยู่ในเป็นเต็มกันเงเลยอฝนตกเลยเนี่ยทำไมเราไม่เปียกอ้โ วิธีการดูครับคไงเนี่ยครูครูบอกให้ออกมาเพราะว่าครูบอกว่าถ้าไม่ให้ออกก็คืออย่าเพิ่งออกใช่ครับเอาออกได้เกตเตอร์ฝนตกเหรอโอ้โหรกคันใหญยยหญ่เกตเตอร์นั่งใช่ไหมใช่แล้วตกอยู่จุดเดียวเ้วยอนเกตเตอร์ใช่ๆเป็นการทดสอบว่าแบบถ้าถ้าในกรณีที่ไปกางเต็นท์แล้วมีฝนตกเนี่ยอามเชือกที่เราผูก ไฟชีกต่างๆที่มันให้มันตึงน้ำมันจะเข้าเต็นหรือเปล่าถูกต้องไหมคะครูใช่ครับถูกต้องครับอ,อันนี้คือการทดสอบอย่างหนึ่งที่พี่มบอกทเ,ทเทเตอร์ <c oughs> เป็นไงบ้างชุ่มฉ่ำไหมชุมชช่มฉ่ำครับ,รบชุ่มฉ่ำเลยใช่ไหมที่เกตเตอร์เปรียบเป็นเพราะว่าเกเตอร์นั่งนั่งใช่ไหมเพราะว่ามันอาจจะมีช่องเล็กๆน้อยๆเช่อนอย,อย่างหน้าต่างอย่างเงี้ยครับเวลาฝนตกหนักๆเกินเป็นรับไม่ไหวมันอาจจะเข้าตามช่องต่างๆได้อันนี้เป็นกรณี พิเศษเป็นเล็กน้อยแต่ถ้าเราผูกไม่ดีเลยอย่างเงีย้ยเงื่อนเงี้ยค่ะถ้าลงมามันก็จะมีโอกาสน้ําที่จะเข้าไปได้ง่ายมากกว่าถูกต้องใช่ครับถูกต้องครับรเพราะว่าเร็นองาเต็นล้มไหมครูเต็นล้มไปไม่ได้ไหมเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าเชือกทั้งสี่มุมต่างคนต่างดึงม,มันจะบาลานซ์กันอยู่ครับโอเคครับอันนี้ก็ให้เห็นข้อสําคัญของเงื่อนเชือกในการกางเต็นใช่ครับโอเคก็หมดภารกิจกางกางเต็นแล้วต่อไปภารกิจเรื่องของการกินเอาละสิอาหาร ต่างๆที่น้องๆซื้อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลงสนามกันจริงๆแล้วเรียนทั้งเงื่อนเชือกเรื่องของการแพกกระเป๋าเรื่องต่างๆที่ครูติแล้วก็ครูโอมบอกแล้วตอนนี้เดี๋ยวได้ลงสนามจริงแล้วก็ไปลองใช้ชีวิตในการกางเต็นท์จริงๆค่ะ Let's it do ระยะทางที่เราจะไปตั้งแคมป์นะคะเดินไม่ยากทางง่ายๆค่ะพี่เต้แต่ว่าก็มีบางจุดที่เป็นก้อนหินก้อนเล็กๆทำให้ต้องระมัดระวังเรื่องการเดินนิดหน่อยแต่รับรองว่าคุ้มค่ะใลาเดินจริงเนี่ยเดินในป่าในเขาตรกนี้ระยะก็ไม่ไม่น่าจะเกิน3า0เมตรกับายตลอา có ảnh nám được Nếu đợi cố gắng แน่นๆหินแน่นๆหินก้อนใหญ่ๆเนี่ยถ้าหินเล็กๆมันจะพิมพง่ายเิย เขาลุกนิดแล้วนะคะพี่เต้ไม่ถึง1กิโลเมตรแต่เหนื่อยนะโอ้แต่ภารกิจคือไม่ใช่แค่มาถึงแล้วก็ชมวิวอย่างที่จุดเขาบอกแล้วก็ลงได้ไม่ใช่เพราะว่าสิ่งที่เราจะทําคือจะให้น้องๆเนี่ยมาเรียกว่ามาปิ้งย่างทําอาหารที่นี่ได้ลองปฏิบัติจริงทั้งเรื่องของการกางเต็นท์การเลือกสถานที่ว่าทําไมจุดไหนควรกางไม่ควรกางแล้วก็การทําอาหารเพราะว่าน้องๆเนี่ยได้ซื้ออาหารมาทําภารกิจที่หนึ่งไปเนี้นำอาหารที่ซื้อเนี่ย มาประกอบอาหารทานอ่าแล้วก็การประกอบอาหารเนี่ยก็ต้องจุดไฟเองด้วยจุดไฟเองต่างหากพี่อุ๋ยแล้วน้องๆรู้อย่างว่าเขาต้องนอนในเต็นท์วันนี้เนี่ยยังยังยังเซอร์ไพรส์ทีเดียวเลยฮะเซอร์ไพรส์ทีเดียวเลยโอเคตามนั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าแต่ละคนทําได้ไม่ได้ครับผมได้กินหรือเปล่าไปเกตเซอร์นอนไฟหาที่กลางเต็นท์กันให้น้องๆหาพื้นที่กลางเต็นท์กันเลยดีกว่าเต็นท์ที่กลางนะคะเป็นเต็นท์สนามง่ายๆที่น้องๆเตรียมมา เรื่องเต็นท์ไม่ทดสอบแล้วค่ะ,เ,ะเพราะว่าน้องได้ทดลองทํากันไปแล้วในอีพีที่แล้วแต่อยากรู้ว่าน้องๆน,นั้นจะมีวิธีการเลือกสถานที่กางเต็นท์ที่จุดไหนกันทำไมเลือกกางตรงนั้นน้ำมนต์จะปั่นสมอบอกไงพี่น้ำมนต์นะคะเดินตรงไปที่ลานไม้ไผ่ท็อปวิวของเราซึ่งทันทีที่น้ำมนต์เลือกเกรเตอร์ Greater, ก็ตะกนถามทันทีเลยค่ะว่าอ้าว แล้วจะตอกสมอบกตรงไหนเพราะว่าตรงที่น้ำมนกลางนั้นไม่เป็นพื้นดินค่ะน้ำมนเ,ำเลือดทะเลลักษณาที่ดีมากคือแบบว่าพื้นเนี่ยเรียบเป็นจุดชมวิวถามน้ำมนว่าทำไมถึงได้ตรงนี้น้ำมนบอกว่าเรียบและอย่างหนึ่งวิวดีแล้วตอกสมอบกไงนั่นแหละเดี๋ยวเขา่าจะต้องแก้ปัญหาว่าถ้าไม่มีกรณีที่ไม่มีสมอบกจะต้องทำยังไงเพราะว่าครูโอมกับผู้ตีเขาก็ได้บอกแลคโอเคเ ไม่มีดินก็สามารถกางเต็นท์ได้นะครับถ้ามีที่ยึดอย่างต้นไม้หรือก้อนหินขนาดใหญ่หรือถ้าต้องไปกางเต็นท์ในอาคารหรือพื้นปูนก็สามารถผูกได้กับเสาที่มั่นคงทําแบบที่น้ำมนต์ทำก็ได้ครับตรงนี้ก็ลกเกินนอนแล้วน่าจะกิ้งอ้าว านี้มาดูเกรเตอร์กันบ้างเกรเตอร์ค่อนข้างจะคิดหนักครับเพราะพื้นที่ที่เหลือตอนนี้เป็นพื้นที่ครูกระบ้างเอียงบ้างทําให้ครูตีต้องเดินไปหาอําไไมที่มันหายากจังเลยมันเอียงตรงนู้นมันเอียงครับแล้วตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็ ก็ถือว่าลาบกว่าตรงนู้นก็เลยลึกแต่ถึงจะลอกแต่ก็เด็กที่เอาครับดูเห้ยี่เยดูนีเท้าป่ามาแป,ป๊บเดียว ช่เปว่าเต็นเกเตอร์อันใหญ่ขึ้นหญ่เลยอ๋อเพราะว่าที่เราจะต้องเปลี่ยนอ่ะเพราะว่าของเกเตอร์แค่โยนมันก็เป็นเต็นง่ายไปง่ายไปเราก็เลยเปลี่ยนให้น้องแล้วก็จะได้ใช้ทักษะที่เรียนกูตีมาอาจาครับเกเตอร์เสร็จแล้วครับะไม่ต้องดึงสมองหมเลยอา เออได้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 อยู่ได้แล้วมาแข่งแรงไหมโอเคแล้วอุปกรณ์ที่เหลือเอามาใส่ไว้นอนแล้วเหรออฮาโอ้โห,โห,โหเรียบร้อยค่ะนี่เห็นไหมเออสมอบอกไม่มีอ่าโอเคอ่ามายืดง่ายๆใช้ธรรมชาติช่วยพร้อมอยู่ค่ะพร้อมอยู่ พร้อมอยู่แล้วพร้อมกินยังพร้อมค่ะอ่ะไปดูพร้อมกินอ่าไหนเด็กๆที่ซื้อมามีอะไรบ้างไหนลอกมาดูดิมันมีกึ่งสำเร็จรูปสำเร็จรูปแล้วก็มีอะไรอีกขนมปังครับขนมปังปลากรอบค่ะปลากรอบแล้วก็ปลากระป๋องยำเคี่ยวไช้ปลากระป๋องครับยำเคี้ยวไชย แล้วก็ขนมขนมแล้วก็ไข่สามฟองแล้วก็ไข่บม่มีกึ่งสําเร็จรูปเราซื้อมาเป็นอะไรเป็นซองอะแล้วมันจะสําเร็จรูปมันจะทานได้ไหมถ้าเราไม่มีการทํถทานได้ทําแบบไหนต้มภาชนะแล้วต้มต้มกี่กระป๋องถึงถึงจะได้บะหมี่สำเร็จรูปไม่ไผ่ได้ไหมเราลืมไหมลืมครับลืม ถ้าจะซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้องซื้อแบบถ้วย mm. แล้วเราก็มาต้มน้ำแล้วก็เทใส่ถ้วยกินได้เลยสะดวกกว่าไหมเนี่เห็นไหมแต่ไม่เป็นไรไหนๆซื้อมาแล้วคุณมีภาชนะให้แล้วไปแก้ปัญหาเองอเห็นไหมทำให้สำเร็จภารกิจนี้ให้เวลา20นาทีจัดการเรื่องที่นอนไปแล้วคราวนี้ครูตีก็ให้โจทย์ต่อไปคือการก่อไฟ หลวงปลุกเข็มไหมคะเนี่ยเพราะว่าดูทรงแล้วผ่านไปสินาทีไฟยังไม่ติดเลยค่ะจะได้กินไหมเนาะ ต้องไฟต้องเคลียร์อะไรก่อนกระซิบน้องๆทางบ้านแล้วก็คุณผู้ชมนะคะว่าหลังกล้องเนี่ยต้องบอกทีละขั้นตอนเลยค่ะลามไปถึงครูตีที่ก็อดรนทนไม่ไหวเดินเข้าไปช่วยไม่ต้องพึ่งหลวงปูกเข็มจนไฟติดแล้วค่ะพิไม้ที่ผูกกาเป็นไม้แห้งหรือไม้อะไรเออ ขณะที่น้นองๆกำลังง่วนอยู่กับการต้มน้ำพี่เต้กับพี่อุ๋ยก็กำลังง่วนอยู่เช่นเดียวกันครับ ไม่ได้งวนกับงานนะครับแต่ว่างวนกับของกินนั่นเองในขณะที่น้องๆกำลังวุร์มวอร์มตุ้มอยู่เรื่องของการทำอาหารการกินของเขาเราก็มีอาหารของเรานะพี่เต้ครับเป็นวงนี้มันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเราไม่ต้องทําอะไรเลยเรแล้วเอาก็มาชุบมือเปิบชุบกุฏิครับเมื่อกี้เห็นกุฏิลงไปลูกหนึ่งแล้วเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเอาตัวง่ายก่อนอันนี้กุฏิกำลังทำอะไรครับเนี่ยอทำคัดไข่ ลักษณะจะทําคล้ายๆไข่ตุนแต่ว่าเราใช้หอมอหอมเนี่ยถ้าเกิดว่าเผาไฟให้มันจนไหม้แล้วเนี่ยมันจะมีความหวานเสร็จแล้วเราก็ตอกไข่ลงไปคแค่นั้นเองเลยเมื่อพอถ้าหอมมันมันไข่มันสุกแล้วเนี่ยหอมมันไหม้แล้วเนี่ยเราจะกินได้ทั้งหมดเลยว,ว้าวเดหน<อ>ูต้องรอนแล้ว พ่ผู้ด้าองศาต้องกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่ของเรานี่จัดไปไก่ย่างส่วนใหญ่พวกชาวแคมปิ้งเอาอาหารง่ายๆที่เราหาหากินได้ง่ายๆแล้วก็กรรมวิธีการทำไม่ยุ่งยากครับส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแบบนี้ พี่อุ๋ยอยู่นี่ปุ๊บมาแล้วเฮ้ยนี่พาไม่ต้องพาไปด้วยไข่ตานีอหอมอ่ะหอมพี่อ,อุ๋ยต้องดมเนี่ยเขี่ยให้ที่มันไม่ไหม้ขนาดใส่หน้ากากนะคะกลิ่นหอมยังแบบขึ้นจมูกเลยอะ่ะคือน,น้ำลายเดี๋ยวแบ่งพี่เจ้ไม่เป็นไรหอมหอมแม่มพี่อุ๋ยนี่เหมาไข่ไปคนเดียว3ลูกเลยนะครับเนี่ยถูกใจเขาละ ปันยังขึ้นขึ้นอยู่เห็นไหมมันมันมีควานเยอะมากเลยอ่ะดูดิรับมันอร่อยกินนี่การที่เราให้น้องๆเป็นมือใหม่หัดแคมป์ขึ้นมาที่นี่นะคะไม่ใช่แค่มาก่อไฟกลางเต็นท์ให้เป็นเท่านั้น แต่ว่าทั้งสองคนนั้นจะต้องนอนบนนี้อีกด้วยส่วนพี่เต้กับพี่อุ๋ยเนี่ยโอ้ยนอนเต็นท์จนเบื่อละก็ลลเลยขออนุญาตเสียสละให้น้องๆทั้งสองคนได้ใช้ชีวิตชาวค่ายแบบเต็มปอดไปเลยแต่คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นหัวนะครับไม่ใช่ว่าเราปล่อยน้องสองคนนอนอยู่แค่นี้นะครับเรายังมีทีมงานคอยดูแลอย่างห่วงห่วงอยู่ไม่ห่างจนเกินไปไปก่อนนะจ๊ะเกเตอร์น้ำมร ตอนนี้ก็ค่อนข้างมืดแล้วนะครับแล้วก็พรุ่งนี้พี่อุ๋ยกับพี่เต้ก็นัดกิตเตอร์ไว้เช้าก็ไหนๆจะมืดแล้วก็เงียบขนาดนี้ก็ขอนอนเลยแล้วกันครับ นนี้ก็ตื่นแล้วนะครับก็ยังไม่ค่อยเช้าเท่าไหร่เดี๋ยวรอเช้ากว่าน,นี้แล้วก็จะไปหาพี่เต้กับพี่อุ๋ยนะครับวันที่เราถ่ายทำนะคะอากาศนั้นหนาวมากพอดีแถมยังมืดเร็วเช้าช้าอีกด้วยแววๆว่าไม่มีใครออกจากเต้นเลยค่ะ เงียบเลยจุกรูเฮลโลจุกครูยังเงียบไปดูเจตสักเ์ครับลูกอะต้องกดออกตรงไหนเนี่ยไม่ได้อยู uh ่ไหมโอ้เปล่าอยู่ไหมนี่สวัสดีลูกสวัสดีโอ้ยมันหนาวหนาวหน่อยเนาะ แล้วไม่ปิดไม่ปิดหน้ตรงให้ตาตาฟังนนท์ไม่ปิดลมหนาวเข้ามากลัวหายใจไม่ออกแม่ข่าวเรื่องคนตายเต็นท์เยอะเกล้าอะไรกลัวกลัวเดือดไปนะโอเคอาจัดแจงธุระตัวเองเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันโอเคอาเดี๋ยวพี่ไปหาพี่น้ำมนต์ก่อนเดี๋ยวปิดให้ก่อนเกตเตอร์คนจริงสองพ เจอลมแบบนี้น้ำมนต์แย่ไหมเนี่ยไม่แย่เลยเพราะว่าน้ำมนต์นี้จะเซ็นท์จะรับลมได้มากของเกตเตอร์นะคะเซ็นท์ยังอยู่นะจ๊ะเน์ยังอยู่ถูกแน่นเลยไม่มีสมอบกแต่แบบใช้วิธีการแอพลาน่าจะตื่นแล้วแหละไร e and นชา n e น้ำมนต์คนมาปลูกแต่เช้าเลยโอ้โหโม้ทีนสวัสดีค่ะ น้องบอกว่าไม่ไม่ไม่ปลุกดีกว่าปล่อยนูนอนค่ะอากาศกำลังสบายอยาให้เวลาน้องเ้วเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันแล้วก็ต่มกองไฟแล้วก็ทำอะไรก็แค่แค่ต้มชากาแฟได้น้ำมนต์คนจริงโอเคเก่งมากลูก้าคเดี๋ยวจัดการภารกิจต่อไปโอเคเด้ มาคราวนี้น้องๆได้ครบสำหรับการแคมปิ้งเบื้องต้นเลยนะครับพี่อุ๋ยว่าแต่ไปคุยกันเลยดีกว่าว่เ,เกอืมวัสดีเ <c oughs> สียงดังไม่เลยเหรอหนาวเว้ยหนาวเว้ยโอ้โหขี้หดต,ติดหายเลยเี่วิวสวยมากแต่ว่าบรรยากาศดี หนาวจะตายแล้วนะหนาวนอน่ะนอนไปเซียนเป็นกำลังอ่นะไม่ถึงนอนยางงี้ไม่ถึงนอนประเมินสถานก,การณ์หน่อยที่เมื่อคืนเป็นไงบ้างหลังจากทีต่ตอนหัวค่ำพวกพีิเดตวิวีวจจิติลงไวแล้วเป็นไงลูก หลอนเอเมื่อปุ๊บก็เข้าเต็นท์นอนเลยล<ะ>เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็แสงมันไม่มีแล้วไงคะ,ะ,ะมันมีแค่แบบพอจวหลัวๆจากคบเพลิงก็นอนไปเลยแต่ทีมงานที่ที่อยู่ด้วยกับน้องๆเนี่ยก็แบบเหมือนบอกว่าเอ๊ะก็เป็นห่วงว่าจะนอนนอนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะอากาศมันช่วงนี้มันตอวันที่เราถ่ายทำมันเย็นมากค่อนข้างเย็นพอสมควรเลยมีคนมาแอบดูเห็นไหมไม่เห็นเลย,เ,ลยเพราะว่าเข้าเต็นท์นอนเลย มีแต่เสียงมาหอ,อนค่ะ<อ>ตลอดทั้งวันเมื่อวานเนี่ยที่ผ่านมาชอบหรือว่าแบบหรือหรือมีอะไรที่เราคิดว่าเออน่าจะเพิ่มตเติมกับตัวเราเองบ้างเอ่ยสำหรับหนูน่าจะเป็นเรื่องอาหารเนี่ยแหละค่ะเพราะว่ามันได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆในการแบบว่าเราจะเตรียมหรือว่าบางที บางทีเราต่อไฟฟ้าเราไม่พร้อมใช้งานอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าไม่สะดวกใช้เราก็อาจจะต้องก่อฟืนหรือว่าใช้เตาถ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันได้ใช้จริงๆิแต่แต่เมื่อวานที่ดูเวลาก่อเป่าก่อไฟเนี่ยเรายังไม่รู้คือเทคนิคของเราเนี่ยยังยังน้อยไปหน่อยยังไงค,ครับครูติเพราะว่าเห็นครูตริประกบเลยเพราะว่าการก่อไฟเนี่ยเราจะต้องเริ่มตั้งแต่การหาฟืนเล็กๆก่อนคือก่อจุดฟืนเล็กๆได้ เสร็จแล้วฟืนใหญ่มันก็จะอยู่ข้างบนมันก็จะลุกได้ง่ายแต่ถ้าจุดฟืนใหญ่เลยะมันก็จะลําบากให้เอาไม้ที่เป็นฟืนเนี่ยมาวางไว้แล้วก็าไว้ก่อนไว้ก่อนแล้วก็จุดแล้วค่อยจุดฟืนเล็กที่อยู่ข้างล่างอ๋อเพื่อให้ติดก่อนแล้วฟืนเล็กหรือมันติดข้างล่างแล้วมันก็จะมาติดกับฟืนใหญ่ ก็จะง่ายขึ้นถ้าไปจุดฟืนใหญ่เลยทีเดียวมันก็ไม่ได้มันก็จะยากแลวเกียร์เตอร์ครัการหาพื้นที่การกางเต็นท์ครับเพราะว่าเมื่อวานก็ไปเลือกกางเต็นท์ตรงที่พื้นมันไม่ค่อยลาบอะครับแล้วทีนี้คุติก็แนะนํามาว่าให้ขยันหน่อยก็คือไปเคลียร์พวกกิ่งไม้ครับทาพื้นเคลียร์พื้นที่แล้วก็จะได้พื้นที่ที่ราบแล้วก็นอนสบายขึ้นเรื่องทักษะกางเต็นท์ล้วก็ต้องดูทําเลทิศทางทิศทางลม พื้นที่ถ,ถ้าใต้ต้นไม้ก็ต้องดูอย่างที่ครูอมบอกไปนะไม่อยู่ในต้นไม้ที่ใหญ่แล้วก็มันมีกิ่งแห้งเพราะว่าจะหักลงมาใช่ไหมคะ,ะหรือถ้าเข้าไปในป่าดิบชื้นจริงๆเนี่ยเขาก็บอกว่าก็พยายามอย่าอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่ก็คือเรื่องของสัตว์เลื้อยคานอะ,อะไรอย่างเงี้ยต้องระม,มัดระวังเป็นพิเศษหรือว่าใช้วิธีถ้าไม่มีพื้นที่แบบราบอย่างนี้เลยในการกางเต็นท์เขาจะใช้วิธีใช้เปลสนาม,มผูก ในกันยูงได้ด้วยใช่แล้วก็เป็นเปนมุ้งแล้วก็กันแล้วก็จะนอนจะเป็นอย่างนั้นเอาแล้วอีกหนึ่งทักษะที่อาจารย์ตีต้องช่วยแนะนําแล้วก็อันนี้สําคัญด้วยนะครับสำหรับน้องๆรวมเป็นผู้ปกครองด้วยคือเมื่อกี้ก่อไฟไปแล้วไอ้ดับไฟยังไงให้มันปลอดภัยไม่ให้มันไปลามต่อแล้วนําไปสู่ไฟปงไฟป่าอย่างนี้นะอันนี้ห<ม>ลักการหลักการข้าวข้าวหลักการร่าวๆ้าก็คือ,อง,ง่ายๆพอเทาไฟมันมอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่มีน้ํบถ้าเราไม่ได้ดับด้วยน้ําเราก็จะดับด้วยฝุ่น อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำเหลือเกินครับมาเข้าแคมป์ส่วนมากจะก่อกองไฟแต่ถึงเวลาที่จะกลับก็ต้องดับให้เรียบร้อยนะจ๊ะถ้าไม่มีน้ำนะถ้าไม่มีน้ำเราก็ทําให้พยายามที่ว่าเปลวไฟมันดับลงไปก่อนพอเปลวไฟเริ่มดับลงแล้วหมดแล้วเนี่ยตอนนี้มันจะเหลือเป็นเท่าถานแล้วะ เหลือเป็นเท่าฐานรอบๆบนี่เราก็ต้องพยายามเกี่ยวให้มันสะอาดเพื่อไม่ให้มันมันลามใช่ไหมถ้าเราไม่เกี่ยวให้มันสะอาดมันก็จะลามไปได้เรื่อยๆเราก็ใช้ใช้ฝุ่นนี่แหละครับมันก็จะดับไปอันนี้มันจะชัวร์ใช่ไหมคะว่าแบบว่ามันจะไม่ลุกแล้วอ้าวเราถ้าเรายังไม่ได้ออกเดินทางเราก็ต้องดูว่ามันสนิทไหมแต่ถ้าใช้ใช้ฝุ่นดับมันก็จะสนิท ใน,นทางกับการสมมติเราเข้าไปในป่าไปแคมป์ไฟเป็นที่ที่คนก็ไม่ค่อยได้เข้าไปเนี่ยเราไปเจอกองไฟกองเก่าที่เคยมีคนก่อไว้เนี่ยเราไปต่อยอดเขาดีกว่าหรือเริ่มใหม่ดีกว่าถ้าจะให้สะดวกเราต้องต่อยอดเขาง่ายกว่าเพราะว่าถางอะไรมาแล้วปืนที่เขาเผาไปแล้วแล้วเขาดับมันจะเป็นถาง uh huh. เมื่อเวลาที่เราก่อใหม่มันก็จะลุกง่ายอ okay. uh huh. แล้วมันก็จะอยู่ทนกว่าค่ะ มันก็เหมือนฐานครับออ๋จะลุกง่ายกว่าามันจะลุกง่ายกว่าอ่พูดถึงลุกง่ายแล้วปลาเด็กๆลุกไปทําอะไรกินกันยลูกไปโอเคมองตรงไปสุดขอฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ มีสองวันออยนเกันบอีกหนึ่งคืนถือว่าจบหลักสูตรการแคมปิ้งเบื้องตน้นคราวนี้จะไปกับเพื่อนหรือไปกับครอบครัวอุ้ยสบายบือเบสิกแน่นปึกนอกจากประสบการณ์การแคมปิ้งที่น้องๆได้รับกลับในฐานะมือใหม่หัดแคมป์แล้วนะคะอีกสิ่งสำคัญก็คือความรับผิดชอบต่อสังคม พราะหลังจากจบกิจกรรมทุกคนนั้นช่วยกันเก็บขยะที่นำขึ้นมาลงไปทิ้งด้านล่างทั้งสองคนบอกเขาว่าไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่เพื่ออย่างน้อยที่สุดห้องเรียนธรรมชาติของเด็กๆที่ไม่ต้องเสียเงินจ่ายค่าเทอมจะได้อยู่ให้ความรู้รุ่นสู่รุ่นไปอีกนานเท่านานเอาว่าถึงเวลากลับบ้านกันแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับมมือมอััอไยกน,ทะทะน,นลปงี ฉันช่วยดึงเธออยู่หนึ่งไปเป็นสองสิบไปเป็นร้อยนี่คือสหายคายเรืรู้พวกเราคือกองทับหัวใจไฟดีอุกกันไว้ไปจะประจนไทยอาจจะมือพองอาจจะตาลาัด งไปสุดขอบฟ้ากวา้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไป,ไปไปไปหาตัวเองให้เจออาจมีจอมยุทธแอบในตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมามองตรงไปสุดขอบฟ้ากวา้างไกลตะวันชี้ทางให